ตูนบอดี้สแลมได้เข้าร่วมวิ่งการกุศลบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเบตงจังหวัดยะลาในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงานนี้ค่ะก็ทำให้หลายคนเนี่ยสนอกสนใจนะคะเข้าร่วมเป็นจำนวนมากแล้วทำให้เบตงกลับมาคึกคักยอดจองโรงแรมที่พักนั้นเต็มเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เบตงจังหวัดยะลาได้จัดกิจกรรมวิ่งการกุศลบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลเบตงนะคะสำหรับการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์การวิ่งครั้งนี้ก็มีนายอาทิวราคงมาลัยหรือว่าตูนนักร้องนำวงบอดี้สแลมร็อกเกอร์ชื่อดังของประเทศไทยที่มาร่วมวิ่งด้วยนะคะ ตูนลงวิ่งในระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ การปล่อยตัววิ่งเริ่มตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาค่ะมีนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมนะคะภายใต้ชื่อเบตงฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังเป็นการกลับมาวิ่งของตูนบอดี้สแลมหลังจากที่เคยเริ่มจุดสตาร์ทวิ่งจากเบตงแม่สายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กิจกรรมนี้เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนแล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะรวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเบตงที่ร่วมกันจัดขึ้น รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะรวมไปถึงเสริมสร้างสุขภาพและก็เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้เกิดผลดีทั้งมิติสุขภาพประชาชนเศรษฐกิจของอำเภอด้วยนะคะแล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจากนักกีฬารวมไปถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมากทำให้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะห้องของโรงแรมเนี่ยถูกจองจนเต็มเกือบทุกแห่งเลยค่ะ